และตัวช่วยหนึ่งก็คือนี่เลย ตัวนี้ นี่ของตัวนี้ครับ OONEW นี่ คือ ด้วยช่วงโควิดแบบนี้ที่สเปนเราก็ไม่กล้าจะพาลูกออกไปตัดผมข้างนอก ฉะนั้นเนี่ยแม่ก็เลยบรรเลงด้วยการตัดเองนะคะ นี่ค่ะ นี่ นางมีหลายหัวด้วย นี่มีหัวมาหลายแบบ นี่หลายแบบเลย แล้วก็มีผ้าแบบมาให้น้องสามารถ ต่อให้แม่จะแบบว่าไม่เคยมีประสบการณ์ในการตัดมาก่อน เพราะมีหนังสือสมุดเล่มเล็ก ๆ เนี่ย สอนด้วยว่าวิธีการตัดจะทำยังไง เดี๋ยวแม่จะให้ดูคลิปในนี้นะคะว่า ตัดไปแล้ว แล้วน้องก็ดูจะ happy กับทรงผม อันนี้เลยค่ะ คุณแม่แนะนำสำหรับคุณแม่ที่ว่ามีลูกผู้ชายแล้ว มีประสบการณ์ในการตัดบ้าง หรือไม่มีก็สามารถตัดได้ เพราะว่ามันมีวิธีการใช้ง่าย ๆ แล้วก็มีหวีรองอะไรเงี้ยอยู่แล้ว ชอบไหม ชอบเปล่า ทำนมเหรอ โอเค โอเค รอแป๊บหนึ่ง เสร็จนี้แล้วไปเลย
This little piggy went to
ลุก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 มา
hours a day. Cats lick their coats to keep clean and tidy. What a funny way to have a bath in fluffy wool. People use wool to make sweaters, socks, hats, and mittens.
นม
Wool keeps us warm in the winter.
นมเหรอ ชอบผมไหมชอบไหมชอบเหรอ โอ้โห
Cow. This is
โอเคแม่ทำนมให้
Cows
พ่อบอกว่าไม่โอเค เบลินครับ เบลินครับ เบลิน Do you like your new haircut? Do you like your new haircut, Belin? Do you like your new haircut? Yes. Oh, you sweet boy. เบลินครับ เบลิน เบลินหล่อไหม มีหล่อเหรอ หล่อปะ ไหนใครหล่อยกมือขึ้น เบลิน เบลิน คนไหนหล่อยกมือขึ้น